สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้อง มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางนะคะลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ ก็วันนี้ผลงานนะคะ ดีเยี่ยมเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ออกนะคะ สรุปกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ผลงานก็มาดีตลอดนะคะ ก็ แนวทางออกห้าศูนย์กับแปดหนึ่งล่างนะคะ เด่นห้ามานะคะ เด่นห้ามานะคะห้าศูนย์มานะคะ ตัวที่ชอบเนาะพี่น้อง ตัวที่ขีดไว้ให้ตัวที่เน้นเนาะพี่น้อง ห้าศูนย์มานะคะ สำหรับ แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งไปสูตรสองนะคะ สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องก็ดูทั้งสองสูตรนะคะ แล้วมาวัดใจกันดูนะคะ ว่าชอบตัวไหนนะคะ ปากกาหยดสีปากกาหยดพี่น้องจ๋า มาตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลับสำหรับสูตรเม็ดเดียวเม็ดเดียวจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดศูนย์ก็มาศูนย์หนึ่งก็มาแปดหนึ่งก็มานะคะ มาทั้งลาวสตาร์และจำปาสักนะคะ ก็ผลงานวันนี้ดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่สำหรับนี่สูตรเม็ดเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าให้เด่นห้าวิ่งสองนะคะ ตัววิ่งหลุดนะคะ แต่ก็มาตัวที่เจาะนะคะ ตัวเด่นเนาะห้าหนึ่งนะห้าศูนย์นะคะ พี่น้องพูดผิดเนาะตัวที่เน้นไว้นะคะ ส่วนสูตรสองนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจนะคะ จากสูตรสองเปลี่ยนเป็นสูตรวัดใจนะคะ แต่ก็ยังพูดติดปากอยู่นะคะ ห้าศูนย์ศูนย์นี่ปัดปัดศูนย์ห้ามาสูตรเม็ดเดียวแล้วนะคะ แล้ว ศูนย์ก็มานะคะ เด้งเลยนะคะ เด้งเด้งเด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าทั้งศูนย์เจ็ดก็มานะคะศูนย์หนึ่งก็มานะคะ ตัวที่ชอบนะคะ แปดหนึ่งก็มาแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ผลงานวันนี้สุดยอดนะคะ พี่น้องจ๋าสุดยอดเนาะเราไปตามต่อสูตรเดิมกันนะคะ ไปตามล่าต่อกันนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้อาจจะเข้าดีพรุ่งนี้อาจจะ แบบไหนก็ไม่รู้นะคะ พี่น้องจ๋าเพียรก็ได้บอกทุกครั้งทุกคลิปนะคะ ว่าเพียรก็ไม่ใช่ผู้อย่างรู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะ เพราะว่าสูตรก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ผิดถูกก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องนะคะก็เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็ ไม่มีใครที่จะรู้ได้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะแต่บังเอิญไปเจาะถูกวันนะคะไปเจาะไปเจาะไปจับเอาตัวถูกแค่นั้นเองนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูทั้งสองสูตรนะคะไม่ใช่ว่าดูแค่สูตรเดียวแล้วก็พอแอดมาบอกว่ามันออกตัวนี้นะไม่ใช่ว่ามาด่าแอดนอกพี่น้องต้องดูนะคะเพราะว่าลาวสตาร์และจำปาสักนะคะแอดจะลงสองสูตรนะคะมีสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะแล้วก็สูตรวัดใจเนาะ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อก็จะย้อนกลับไปดูได้นะคะเพราะว่า แอดนะคะก็จะลงประมาณห้าโมงถึงหกโมงนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะแล้วสูตรวัดใจนะคะแอดก็จะลงพรุ่งนี้หกโมงเช้านะคะ แต่ว่าตัดไว้ตั้งแต่ อัดคลิปไว้ตั้งแต่ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆแล้วนะคะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็สี่โมงแปดนาทีแล้วนะคะ นี่จ้าพี่น้อง สี่โมงแปดนาทีเก้านาทีแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าแอด เลขออกแล้วแนวทางออกแล้วค่อยมาลงไม่ใช่นะคะ ก็ไปตามต่อกันนะคะสำหรับ สำหรับสูตร สูตรวัด สูตรเม็ดเดียวนะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะแอดพูดมากไปแล้วนะคะเพราะว่า โดน เอฟ ซี คอมเมนต์มานะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะคอมเมนต์มาด่าแอดไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องดูทั้งสองสูตรนะคะพี่น้องจ๋าดูดูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาว่าแอดเนาะ ว่าแอดลงมั่วหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าแอดลงไปก่อนที่ แอดจะโพสต์ไปก่อนนะคะเพราะว่า ฮานอยแอดก็จะโพสต์ไปสองคลิปนะคะมีสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรวัดใจนะคะสำหรับฮานอยเนาะ ลาวสตาร์จำปาสักแอดก็จะปล่อยไปสองคลิปมีสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตร วัดใจนะคะ พูดมากไปแล้วเนาะเจาะไปเถอะแอดเอ้ยพูดอะไรเยอะเนาะ ยี่สิบเก้าเดือนสามนะคะพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะแนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะคะ บวกนะคะลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้บนล่างนะคะสองตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะ ตัวที่ขีดข้างล่างคือตัวที่ชอบนะคะ เด่นเก้านะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งหกนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสาม เก้าสี่สำหรับเม็ดเดียวจะวิ่งรูดหมดเลยนะคะ เก้าห้าชอบนะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดและเก้าเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะอย่าลืมตัวกลับเนาะ แอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะการลืมเนาะพี่น้องไม่ไม่ไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะว่าแอดลงจริงหรือเปล่าเนาะสำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกคอมเมนต์ love love ทุกการติดตามนะคะสวัสดีจ้า